าหลวงทรงมีดวงพระชะตาผูกพันกับแผ่นดิน
งัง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 
อาจได้รับพระเคราะห์นั้นไปด้วย
งัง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 
มีวิธีใดแก้ไขได้บ้างแล้วเจ้าค่ะ
นอนยิ้มนอนยิ้มหมาหาเอิญ
ข้าพร้อมที่จะทำทุกอย่าง
อารมณ์ดีแล้วหรอ
เพื่อช่วยเจ้าหลวง
ขนร่วงใช่ไหมผัดขนเป็นแหว่งแหว่งน่ะ
และเมืองทิพย์
ดวงพระชะตาของพระนางหน่อเจ้าหลวงค้ำคูณเจ้าหลวงอยู่
พุงดังดีจังฟังฟัง อ๋อ
หากเป็นไปได้ ควรจะปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าหลวง
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน นอนอ่ะฮะ โอ้
สัญญา
ยนอนขี้เกียจจริงขี้เกียจจริง
ลูกจะทำตามคำแนะนำที่กรมบุบอกเจ้าค่ะ ผู้อื่นทำแทนได้หรือไม่เจ้าค่ะ
อย่างที่อาตมาบอกนั่นแหละพระพันปี ดวงพระชะตาของพระนางหน่อเจ้าหลวงเท่านั้นที่ช่วยเจ้าหลวงได้
ององ
ผู้อื่นทำ
องอ
ก็ช่วยได้ไม่มากดอก
ง ององ ว่างหัง แม่ดูหนังดีกว่า วันก็นอนไปนะ แม่ดูละครก่อนไม่ค่อยได้ดูโอ้หลับหลับ
เร็วเข้าพระพันปีใช้ข้ามารับเจ้าไปเข้าเฝ้าพระมหาเทวี
หลับแล้ว